โอ้ฮ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องสิอยู่ มันนอนเล่นอยู่ห่ม นอนเล่นอยู่ห่มแล้วก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง29องศา30องศาค่ะพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ไอ้นอนห่มก็ฮ้อนคือเก่า พักไอ้ พากันมาเฮ็ดหญ้า เฮ็ดหญ้าไอ้ หญ้าออกจากผักพี่น้อง แฟนเพิ่นก็มาขุดไอ้ กบโพทอทิดโพมันฝรั่ง ตัวก็มาเก็บเอาผักจักหน่อยแล้วก็ดึงหญ้าออกจากผักหน่อยหนึ่งเฮ็ดบ่ได้ฮ้อนหลายสิเป็นลมตายให้ก็อยู่เมืองไทย ก็เลยนั่งพักจักหน่อยก่อนนั่งพักนอนเล่น สินอนเว้นจังฮี้เนี่ยพี่น้อง ว่าสินอนเว้น ฮ้อนคัก อากาศเบิ่งแหน่พี่น้องฟ้าสวยงามบ่มีวี่แววฝนสิตกปีนี้ตกสองเที่ยตกหน่อยๆบ่ว่าบ่แม่นว่าตกคักดิพี่น้องแบบตกลิน ตกลินบ่แปะ ฝนนั่นน่ะพี่น้อง ฮ้อนคักอีหลีสวีเดนยังได้โลกสิไหม้แล้วเนี่ย เออ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะนั่งจมนั่งพักผ่อนจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องสินอนเว้นจักหน่อยก่อน นอนเว้นอยู่ใต้ห่มดอกไม้ก่อนพี่น้องมันฮ้อนค่ะ
Och det gör ju redan nu då.
Ja, nästa fredag.
Ja. Ja.
Vecka.
Nästa vecka. Vad det?
Och Gunilla skulle börja semester nästa måndag.
แฟนต่อไอ้หดน้ำผักจ้ะพี่น้องเพิ่น พรวนดินนั่น เพิ่นพรวนดินอันนี้มันฝรั่งเรียบร้อยแล้วค่ะต่อก็เก็บเอาผักอยู่หั่นออกก่อนให้เพิ่นพรวนดินแล้วก็ มาพรวนดินต้องพรวนสองรอบพะนะเพิ่นว่าพี่น้องปลูกมันฝรั่งต้องพรวนดินสองรอบเฮ็ดให้มันเป็นนูนๆขึ้น นี่รอบแรกต่อเลยเก็บผักหมต่อออกก่อน เพราะว่าต่อต้องเอาผักหมก่อนนะจ๊ะพี่น้องอยากกินเพราะว่ามีกุ้งอยู่เฮียนจะเอาไปป่นกุ้งแล้วก็ลวกผักหมกินกับจ้ะพี่น้อง ได้สำนีก็เอาเดี๋ยวมันก็งวดหน้ามันสิขึ้นมาหลายอยู่ งวดหน้าสิขึ้นมาหลายแล้วก็สิใหญ่อยู่ละต่อว่าแต่ก็สิได้มาเก็บอีก เก็บผักหมไปกินกับป่นกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ แฟนทำงานไปต่อกะ นอนเป็นกำลังใจให้อยู่ห่มนี่ล่ะฮ้อนคักฮ้อนแน่เมียงไทยน่ะเอ้ยเมียงสวีเดนน่ะฮ้อนปานเมียงไทยพี่น้องเอ้ย ไทยแน่แต่ว่านอนเล่นอยู่ห่มลมโชยมาวอยๆเย็นดีอยู่ Men det är mycket dåligt sen för att den där มันกำลังเป็น อ่อนๆ
Ska jag göra klart upp där så får du leka färdigt här så ska jag göra i ordning med, vad heter det? Vattenslang heter det.
Japp.
Det kan du ha gjort för flera passa den.
Ja, men jag tror jag har tid att passa den.
Göra den till och med. Eller?
Ett nytt sånt. Jag lovar dig.
ก็ยศก็พกกันนู
Har du en påse du ska ha till eller?
ไหน
Ska du ha en påse att ha till? Det behövs inte, morsan.
Jag går efter den.
โอเค mamma. Du kan sitta i skugga, inte sola. Mycket varm. För jag ska plocka den min grönsaker.
Ja. Jag gör i ordning va.
เป็น โต้ต้องรีบเก็บไอ้ผักโต้ออกผักหมแม่พี่น้องกำลังแซ่บๆนี่แหละค่ะบ่เก็บออกบ่ได้เพราะว่า เพิ่นสิ เฮ็ดดินใส่โพททิตใส่มันฝรั่งเนาะค่ะ โอ้ยพี่น้องมาเก็บน้ำต้อด้วยค่ะเบิ่งเลยค่ะ ค่ะทุกคนมาเก็บผักหมน้ำต้อด้วยจ้า เก็บผักหมไปกินกับอันป่นกุ้ง ต้อมีกุ้ง ต้อมีกุ้งเอากุ้งมาตาบ้านเอี้ยเนาะพี่น้อง เอ ต้อสิป่นมันค่ะ ป่นกุ้งป้าดสวีเดนจังได แดดมาฮ้อนคักแท้อีพ่ออีแม่เอ้ย ฮ้อนไหม้ฮ้อนลวก บ้านเมืองไทย อันนี้ต้อ จุ นี่จ้ะ ผักหมกำลังอ่อนๆลวกพอแซ่บๆถอนเอาถอนเอาเลยจ้ะทุกคนค่ะ มันสิเกิดใหม่อยู่โชคดีมันจังขึ้นให้ต้อต้อยังแล่นหาอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่แม่ค่ะเนี่ย วานเฮ็ดจังได้จังสิ มีผักหมกินวะ มึงจ้ะ แดดฮ้อนคักพี่น้องเอ้ย อัน ต้อต้องเก็บออกบ่ทันได้ร้อยมันใหญ่ได้เพราะว่า แฟนตัวว่าเดี๋ยวมันก็เกิดขึ้นมาอีกว่าเดี๋ยว พอดูพอเสื้อทินไหมมามา ฮะ โอ้ยาเพิ่นเอาถุงมาให้ ยาเพิ่นไปเอาถุงมาให้ต่อจ้าพี่น้อง บอกว่า บ่เอาก็เอามาให้อยู่ ลูกไผ่กับยาก็คือกันค่ะคักดี เบิ่งแน่ เก็บเอาอ่อนๆ แต่บ้านเฮาสมัยตะกี้เนาะ ผักหมนะเพิ่นเอาไปเลี้ยงหมู ผักหมเลี้ยงหมูดิเพิ่นว่ามันหลาย ซุมื้อนี้ก็ โอ้ยหากินยากผักหมใหญ่ๆสมัย อยู่บ้านน่ะกินแต่ผักหมน้อย อยู่บ้านเฮาสมัยตะกี้ โอ้ยพระเจ้า เก็บถอนเอาถอนเอา แซ่บผักเด้อผักเนี่ย คือผักหอมบ้านเฮานี่อันเนี้ย
Ja.
Jag har hackat för jag finner inte så jag letar efter det.
Jag heter inte potetahacka.
Nej.
Nej, då vet inte jag.
Jag letar efter det.
Ja. Jäklar har jag surr in i.
Det zucchini växer den sidan också.
Jaha.
หมักอือฝรั่งเกิดฝั่งนั่นนำ Inte flera stycken jag gör alltså.
Jag vet inte om jag åt zucchini någon gång.
ฮะ
Jag vet inte om jag åt zucchini någon gång.
เอ้านอยอกหลอกกะมอด
Ja, det kan, ja, ja.
Vad ser det ut?
Det samma den är påse.
Ja, nu jag sett det då.
Ja, ser ut som en blå gurka eller något liknande.
Ja.
อ๋อสมาริกากูระกะอย่าว่ามันคือมันเป็นยังไงนะก็คือแบบแตงล่ะสนอกว่า
Passa dig du.
Jag är inte på dig.
<laughs> หยอกกันแม่กับลูกหยอกกันหี
Älskling,
ฮะ
är det varmt åt dig?
หยอ <laughs>
Kan kyla tåra lite om du vill.
ฮะ
Kan få vattenkylning om du vill.
นายทัก
Det är väldigt bra att lägga brännässlor i, säger de. Nässelvatten säger jag.
Ja, det är det för att det är väldigt, eller för inte det är för mycket. Det är väldigt starkt.
Ja. Så.
เฟดิก
Med det ja.
Jag vill sätta det i vardagsrummet så.
Ja. Ja. Han höger, den alltså. Nej.
Jag tycker det är det.
Ja, jag
Jag är så här. Vet du inte det så? Vet du inte det så?
Jag äter ju omogen frukt där.
Och jag hemma.
Nej. I Thailand är det en frukt som smakar väldigt syrligt.
Du får ta jag på nu.
Hæ? Ja. Det tar som kanelbitar.
Medicin.
Medicin för magen.
Ja, medicin för magen då.
Ja.
Detta är svarta här någonstans. Det är två är svarta.
Det är svarta vinbär, det var klockan nu.
Det är bara en röd där.
Ja, det är mycket C-vitamin.
Ja, det är väldigt mycket.
Mm. Läckert. Ja, oj.
Ja, man ser faktiskt inte.
Nej, inte ute. Nu mer folk vi ser på bak. Nej.
Ja, det finns ja.
ไปดูค่ะว่าเขาสิไปเฮ็ดหยังจ้ะพี่น้อง ไปดูกันค่ะ พากันนั่งรถเที่ยวนั่นเบิ่งป่าค่ะพี่น้องแล้วก็เพิ่นพาเลี้ยวมานี่เจ้าสิไปหยังซะวะข้อยสิไปว่ายน้ำเพิ่นว่า เพิ่นเห็นคนเพิ่นเห็นคน หม่องนี้มันเป็นหม่องว่ายน้ำเล่นน้ำดีค่ะพี่น้อง วิวสวยมากค่ะทุกคน พาทุกคนมา เบิ่งวิว ริมมันนั่นแม่น้ำแถวไอ้ บ้านยาจ้าพี่น้องนี่มองหน้ามองนี่เขาสิมาเล่นน้ำกันค่ะ ค่ะ ตรงนี้โอ้มีคนว่ายน้ำค่ะ ทุกคนค่ะ มีคนว่ายน้ำค่ะโอ้ยสวยงามมากค่ะ ทุกคนค่ะ นี่เล่นน้ำได้สบายสบายอาบแดดริม นางยุ่นก้อนหินโขดหินชายหาดค่ะ เพิ่นลงเล่นน้ำเพิ่นฮ้อนหลายค่ะ ทุกคนค่ะ แฟนต่อเพิ่นลงไปเล่นน้ำอู้ยเย็น <laughs> เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นลอยน้ำได้พี่น้อง ปลาเต็มเลยค่ะพี่น้อง ปลาเต็มเลยค่ะดูเสีย
Vart var det då? Jag blir sån till Stefan eller? Ja.
อู้ไปใส่แน่นุพุ่น
Ja, men det är ju roligt när det nappar. Det är ju huvudsaken. Ja, det är jämt in
ปลาเต็มเลยค่ะพี่น้องโอ้ย
vid berget där vid Sätra, vet du.
ปลาหลายคักปลาหลายคัก พี่น้องร้อยเต็มอยู่ค่ะ
Där den går i, nära där den brukar bada i Sätra. Jag hör, det är väldigt dålig mottagning så att jag hör hälften av vad du säger mellan
ปลา ขาวเต็ม เลยพี่น้อง โอ้ตายตายปลา ขาวไหมค่ะพี่น้องจ๋า
Ja, det blir bra.
เบิ่งค่ะ มันบ่โตใหญ่มันนี่มันขึ้นมาเล่นน้ำฟังค่ะหลายค่ะปลาขาว
Ha det bra. Hej.
ไอเราก็อยากได้ปลาขาวแต่ทำไงดีต้องเอาจิกเดียนมาตกพนาแฟนต่อว่ามีความสามารถพิเศษ ลอยน้ำได้แบบนี้ค่ะขึ้นคือกบละ <laughs> เยอะระเบียนอุบเด้
Nej.
เยอะเบียนอุบ <laughs> ความสามารถพิเศษค่ะทุกคนค่ะ กันลงลอยน้ำปุ๊บปฏิลอยอ่องลองอ่องลองก็กบ แม่
Ska du bada, älskling?
ฮะ
Ska du bada du också?
ไหนอินเตอร์ นู
Varför inte då?
อินเตอร์อีดอกยองหออินเตอร์แคเดอร์
Jo då.
ยออินเตอร์ เพิ่นถามว่าเจ้าสิไหว้บ่แต่ว่าเพราะว่าข่อยบ่มีเอาเสียผ้ามาไหว้ค่ะ29องศา30องศาอู้ทุกคนดูค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคนวิวตรงนี้ค่ะ ดูช่องเขาตรงนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ตรงนู้น บ้านตรงนู้นค่ะทุกคน ดูคันบอดอะเมีย
Nej, nu har jag doppat mig. Det var det jag skulle göra.
ดูค่ะ บ้านตรงนี้อยู่ริม สวยงามมากค่ะทุกคนบ้านหลังนี้ค่ะอยู่ไอ้ริมทะเลสาบ โอ้โห วิวตรงนี้สวยมาก Mycket fin vy här
Ja.
ดูค่ะ พาพี่น้องมาพักฮ้อน ไอ้นั่งริมชายหาดทะเลสาบค่ะพี่น้องทุกคนค่ะ
Fullt med. Det ser inte ut som den appen är väldigt bra för Tommy, men.
เพื่อนเพิ่นอันนั่งเรือกับครอบครัวกับลูกค่ะ ทุกคนนั่งเรือน้อย ต่อก็สิเอาเรือมา ลงจังซี่ให้กันค่ะ
Går det bra, Tommy? Ja, det är en på. Ja, men det hjälper inte bara på.
ต่อสิไปเอาเรือมานั่งคือกันกับปลาหลายค่ะคักปลาขาวน้อยจ้ะเต็มอยู่หมองนี่ค่ะพี่น้องต่อจากเอาไอ้นั่นมาวางคักแหม
Hej då.
ไปแล้วสองคนมันอาบแดดต่อกับแฟนมาแล้วก็เรือมาเพิ่นก็เลยพากันไป ผู้หญิงสองคนมาอาบแดดตรงนี้จ้ะ สวยมากตรงนี้ค่ะทุกคนค่ะ เพิ่นพากันมาตกปลาค่ะ เพิ่นเห็นปลาบอนตัวบัก ใหญ่บักหนึ่ง
Ja, du vevar med höger näve du också.
Ja, jag kan inte veva med.
Jag håller på dig.
Jag ska
ดูคันบอด้า
Ja, men jag har badälskling.
ไม่ได้แอร์มิกเก้ดอมเข้ามา
Ja, men det blir inte mindre så att jag lossnar, det tror jag inte. Men jäklar, vad löjorna är.
เบื้องหนึ่งปลาบอนบักใหญ่เลยสงสัยอัมบัวระ
Kommenterar du?
Ja, ja.
เพิ่นได้ เพื่อนมาตกปลาเรียเว้ากัน
Där är den också en
Ja, det är nog lite blandat.
วิวตรงนี้สวยมากค่ะทุกคนวิวหลัก ล้านเลยค่ะ
Men det tydligen fanns det vatten.
ทุกคนค่ะ
Ja, det är fina bör nu. Görfina, den vi har då.
สองหนุ่ม
Sån.
คุยกันตกปลาไปด้วยชิวๆค่ะ
Och så är det den
โต้ก็นั่งดูเขาตกปลาชิลมากค่ะทุกคนตรงนี้ค่ะ
vasen Peter och
Det är en vase där borta.
Ja, det har jag aldrig sett.
Där är en, ska vi se, någonstans.
Där, utom där.
Ja.
เขาคุยกันดูเขาคุยกัน
Utom östsida näset.
Ja.
Den syns görväl nu för jag har fyllt på.
Ja, och så har du ju en igen.
Och så är det en där ute Murman.
Ja, och så en nedanför brandön.
ค่ะมื้อนี้ต้อกับแฟนก็มาทำงานอยู่บ้านยามาเฮ็ดมันฝรั่งไอเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องมาเฮ็ดงานอยู่นี่เรียบร้อยแล้วก็สิกลับบ้านเนาะค่ะบัดนี้ค่ะพี่น้อง เก็บหมากไอ้ส้มหมากยมฝรั่งไปกินน้ำขอยาเราจ้ามื้อนี้ยาบอกว่าฉันบ่กินดอกเธอสิเอาเท่าใดเธอก็เอาโลดพะนะคลิปนี้ต้อก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องมาทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อในเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
Det är därför det är så fint.